Baby Mojiko.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมก็จะมาพูดเรื่องของ skincare ในเรื่องเป็นเรื่องที่ทุกคนถามมาเยอะที่สุดเลย แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยอัด วันนี้เราก็เลยจะมาอัดกันในเรื่องของ skincare มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าโมดูแลผิวหน้ายังไง หลายๆคนนะคะ แบบที่คนที่เออฉันอยากจะหน้าใสไร้สิว อยากจะขาวผ่องเงี้ย ยอมลงทุนเงินเยอะมากหลายหมื่นหลายแสนเกี่ยวกับการซื้อคอร์สมั่ง ซื้อยาบำรุงผิวบ้าง เซรั่มหรือจะฉีดผิวหรือจะเป็นยากินหรือจะต่างๆนานาผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งโมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาทุกคนแบบทุกคนยอมเสียตังค์กันหลายหมื่นหลายแสนเพื่อที่อยากจะหน้าใสหน้าขาวหน้าเรียว เอ้ยไม่เกี่ยวกับหน้าเรียวหน้าใสหน้าขาวไร้สิวอะไรเงี้ยโดยที่ลืมนึกถึงพื้นฐานหนึ่งอย่างค่ะที่สำคัญมากๆก็คือการล้างหน้า เรามาดูกันเลยว่าโมใช้อะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่งที่ทุกคนต้องใช้ต้องใช้เลยนะ นี่ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อเอาปิดยี่ห้อก็ได้ คือล้างให้สะอาดก่อนที่จะล้างหน้าคือต้องล้างมือให้สะอาดก่อน เพราะถ้าล้างมือไม่สะอาดเนี่ยแล้วเราไปล้างหน้า สิ่งสกปรกที่อยู่ที่มือก็จะไปแปะที่หน้าอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ล้างมือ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 แล้วก็ล้างมือออกใช่ไหมคะและขั้นตอนที่สอง เช็ดเครื่องสำอาง อันนี้คือขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสิ่งที่โมใช้อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ work กับทุกคนมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วย คือใช้มาแบบสามปีแล้ว แล้วก็ไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนไปอีกตลอดไปเลย ที่ล้างหน้าหลายๆอันอะค่อนข้างรุนแรงจนทำให้หน้าโมบางทีเยินโมก็เลยเลือกใช้ของที่ออร์แกนิกที่สุดแล้วก็คิดว่ามันดีที่สุด น้ำมันมะพร้าว โอ้ยแก น้ำมันมะพร้าวมันจะดีเหรอ มันแบบเอาไว้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เอาไว้ล้างหน้าหรือเปล่า บอกเลยนี่คือผลลัพธ์ว่าใช้น้ำมันมะพร้าว แต่หน้าโมแห้งมากนะ ต้องเตือนคือน้ำมันมะพร้าวอ่ะ คือมันเช็ดเครื่องสำอางออกแบบขจดหมดขจดเขาเรียกว่าอะไร หมดจดมาก และอันต่อไปก็จะใช้ สำลี เราใช้สำลีของอันนี้ Padding Cotton ของยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ Lily Bell บางทีสำลีที่เราใช้อ่ะ มันไป ครืดหน้า มันรู้สึกสากๆอ่ะ อันนี้คือดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อคือมันไม่เป็นใยๆติดอยู่ที่หน้าด้วย มันจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งสีแดง สีชมพู อีกด้านหนึ่งเป็นสีขาว แล้วก็มันก็อัดขอบด้วย แล้วก็อัดขอบตรงนี้ คืออันนี้เช็ดดีมาก วันหนึ่งโมจะใช้ประมาณสามแผ่น โอเคแปลว่าจบแล้ว เราได้ขจัดคราบเครื่องสำอางที่อยู่บนใบหน้าหมดแล้ว แต่ มันยังไม่ได้แปลว่าสะอาด มันก็อาจจะยังเหลือพวกแบบว่าสิ่งสกปรกฝุ่นไรฝุ่นหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็จะใช้โฟมล้างหน้า อันนี้คือใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แต่ว่านี้โมใช้ Skin Ceuticals Foaming Cleanser นะคะ อันนี้ไม่มีขายในไทยก็ต้องสั่งซื้อเอา โมสั่งที่ Strawberry Strawberry dot net อะ คือโมไม่ชอบใช้ที่ล้างหน้าแล้วหน้าฝืดๆ ตื้ดๆ เพราะว่าเราเป็นคนหน้าแห้งใช่ปะ เราก็จะใช้อะไรที่มันแบบอ่อนโยนกับหน้ามากที่สุด ปั๊บออกมาถูหน้า แล้วเราก็จะมีเครื่องช่วยของเราที่ใช้มาเราก็รู้สึกว่าดีมาก คือช่วยมาก คืออันนี้ นี่ยี่ห้อ Foreo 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 เป็นแบบมินิ มันจะมีหลายไซส์ ลองเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์เข้ามาให้ด้านล่าง คือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ เมืองไทยไม่ได้มีขายนะจ๊ะ นี่คือฉันไปซื้อมาแล้วฉันบอกว่าดีจริงๆ ก็เลยอยากจะโปรโมทให้ มันเป็นแบบระบบสั่น มันกดแล้ว แล้วมันจะสั่น ได้ยินเสียงไหม แล้วก็ถู พอถูปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเออมัน คืออันนี้เขาบอกว่าความสั่นความถี่ของมันเนี่ยเท่ากับเวลามันเท่ากับเครื่องทำความสะอาดเพชรเลย เพราะเครื่องทำความสะอาดเพชรมันจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นอ่างแล้วก็เป็นน้ำใช่ไหมแล้วก็พอเปิดปุ๊บมันก็น้ำก็จะสั่นแบบความสั่นแรงสูงมากแล้วก็จะใส่เพชรลงไป แล้วคราบสกปรกเพชรเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาด้วยความด้วยแรงสั่นสะเทือนของของเครื่องมันอ่ะ อันนี้ก็คือออกแบบมาเหมือนกัน มันจะมีเป็นปุ่มๆที่เอาไว้ถูหน้า ปุ่มข้างหน้าคือจะเป็นปุ่มเล็กสำหรับพวก sensitive zone นะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นปุ่มหนาหน่อยสำหรับว่าพวกสครับพวกลวกจมูก ริมจมูกอะไรอย่างเงี้ย ดีแบบดีเลยอะคือชอบมาก คือตอนนี้คือเป็นประจำเดือนสิวเลยขึ้นนิดหน่อย ถ้าไม่มีประจำเดือนก็คือสิวไม่ขึ้นเลย อันนี้คือดีมาก คือแบบว่าโมคิดอันนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงหรือเปล่า สามพัน สี่พัน อะไรเงี้ย แต่คือซื้อแล้วอะคุ้มกว่าซื้อ skincare หนึ่งขวดอีกอะ skincare หนึ่งขวดก็คือ สี่พัน แล้วป่ะ แต่ทำไมทุกคนกล้าซื้ออะ เครื่อง เครื่องล้างหน้าเนี่ยใช้ดีมาก ถ้าถามว่าแบบเออโมเคยใช้เป็นแปรงป่ะ โมเคยใช้นะ พวกยี่ห้อดังๆเนี่ยโมใช้ แต่โมรู้สึกว่ามันข่วนหน้า ถึงจะใช้ที่แบบนุ่มขนาดไหนแล้วเราก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่ามันมีอะไรที่แบบว่าข่วนหน้าทำให้แบบว่าหน้าอาจจะเป็นรอยที่เรามองไม่เห็นน่ะ เหมือนเป็นรอยแมวที่เรามองไม่เห็นถ้าเราแบบใช้กล้องซูมเข้าไปใช่ไหม ก็ล้างหน้าปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อยก็มาถึงขั้นตอนของ skincare ค่ะ skincare โมเหมือนจะมีเยอะมากเลย คือไม่ใช่ คือเราเราก็พูดตรงๆนะ คือตอนนี้ก็คือโมก็ยังอายุ ยี่สิบ อยู่ใช่ปะ มันก็เออยังโชคดีที่เอาเราอาจจะยังไม่มีปัญหาเรื่อง aging หรืออะไรมากมาย คือรู้ว่าเราต้องแบบเริ่มบำรุงตั้งแต่ตอนนี้ แต่ก็คือยัง <laughs> ก็ง่ายๆก็ยังแอบขี้เกียจอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเสียดายตังค์นิดหน่อย แล้วก็ใช้อยู่แค่สองตัว คือเป็น มอยเจอไรเซอร์ที่บำรุงให้หน้าเราแบบชุ่มชื้นผิวฉ่ำอะไรเงี้ย คือมีสองตัว เรา มันจะมีเป็นเราใช้ตัวครีมกับตัวเซรั่ม จะลงตัวเซรั่มก่อน นี่เป็น Delicate Moisturizer Essence นะคะ ก็เป็น เป็นเหมือนเป็น เป็นเซรั่มอะ เนี่ย อันนี้ของของ เอ ซี แอล นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือใช้มาตลอดเลย ใช้มาแบบขวดที่สิบได้แล้วมั้ง คือเราเป็นคนที่ใช้มอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่หน้าแห้งง่ายมาก แล้วแบบพอแห้งแล้วน่าเกลียดอ่ะ คือเหมือนเป็นโมเป็นคนเป็น seb derm ด้วยอ่ะ ถ้าใครรู้จัก ใครไม่รู้จัก seb derm ลองไป search ดูค่ะ มันเป็นโรคผิวหนังเกี่ยวกับคนที่แบบว่าผิวหนังแบบผิวหน้าลอกออกมาคล้ายๆแบบเป็นรังแคคือเป็นแผ่น อันเนี้ยก็เลยต้องใช้อะไรที่แบบสำหรับ sensitive skin นิดนึง เราก็จะใช้ moisturizer ตัวนี้ กับ ครีมหมีน้อยสีม่วงของเรา นี่คือแบบซื้อเป็นแพ็คเลยนะ จะแนะนำว่าคือใน Boots มีขาย แต่ว่าถ้าเราไปซื้อตามร้านขายยาที่แบบว่าร้านขายยาร้านใหญ่ๆอ่ะเขาจะขายเป็นแพ็ค และจะบอกว่าคุ้มกว่าเยอะเลย คือมันถูกกว่าเยอะมาก ประมาณถูกกว่าประมาณแบบหลอดละสองร้อยอ่ะ ถูกกว่าหลอดละประมาณสองร้อย นี่นะคะ เป็น Izera Cream ครีมหมีน้อยนั่นเอง อ้าวอยู่ไหนแล้ว ครีมหมีน้อย นี่ เป็นครีมที่ใช้แบบเยอะมาก ใช้แบบโห ถูกใจมาก คืออันนี้นะคะ เป็นครีมที่คุณหมอแนะนำมา โม โมไม่ ปกติโมเป็นคนไม่ได้ไปหาหมอเรื่องปัญหาสิวหรือปัญหาอะไร เคยไปหาหมอหนึ่งครั้งที่ด็อกเตอร์ยังเกอร์นะคะ หาหมอเกี่ยวกับเรื่องผิวแห้งเนี่ย เป็นคนผิวแห้ง คุณหมอก็เลยแนะนำอันนี้มา เพราะว่าตอนแรกเขาให้เป็นเหมือนสเตียรอยด์ ยาที่มีสเตียรอยด์ผสม แล้วโมก็บอกว่าเออโมไม่อยากใช้ที่มีสเตียรอยด์ผสม โมขออะไรที่ไม่มีสเตียรอยด์ผสมได้ไหม แล้วแบบช่วยลดรอยแดงรอยผื่นที่แพ้แบบ รอยแดงรอยคันนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วย หมอก็เลยแนะนำตัวนี้มา ก็อันนี้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ว่าอยากจะเป็นยังไง หรือว่าถ้าอยากจะแบ่งกับโมก็ไลน์มาได้ หรือว่าทักมาได้ หรือว่าคอมเมนต์มาด้านล่าง ด้านล่างใน YouTube ได้ เราก็จะแบ่งไปให้ใช้นะคะ ในราคาที่อาจจะถูกกว่าตลาดทั่วไป นี่ไม่ได้ขายของนะ นี่ไม่ได้ขายของนะ คือเราแบบว่าแบบรู้จักกันใช่ไหมแบบเออมาติดตามโม โมก็อยากให้ได้สิ่งดีๆไป อยากได้ อยากได้เคล็ดลับ อยากรู้ว่าซื้อที่ไหนถูกอะไรเงี้ย ก็ทักมา เดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังว่าเออเราไปซื้ออันนี้ที่ไหน เราซื้ออันนี้ที่ไหน คือทักมาได้เลย เราถือว่าเราแบบว่าเป็น พยายาม โมพยายามที่จะคุยกับ กับ กับคนที่กำลังดูอยู่ กับเพื่อนๆ ให้รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน เราแบบว่าเออไม่ได้แบบว่ามีการแบบว่าทำธุรกิจค้าขายหรือว่าต้องการอะไรต่อกัน ก็คือแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะลองใช้ Izera ในราคาที่ถูกกว่า Boots โอ๊ปส์ ในราคาที่ถูกกว่า Boots นั่นแหละ ถูกกว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็ลองทักโมมานะคะ เพราะว่าเออเรามีเยอะ แล้วเราเราเราไม่เราไม่เราไม่ขายก็ได้ เราบอกก็ได้ว่าไปซื้อที่ไหน ทุกคนจะได้รู้ว่าเราไม่เอากำไร โอเคนะ โอเค ก็แค่นี้ละค่ะที่อยากจะบอกว่าวิธีการล้างหน้าเป็นยังไง
Baby Mojiko.